สวัสดีค่ะ MeStyleHORO นะคะ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Pick a Card นะคะสำหรับหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่อง จะเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหมนะคะ ระหว่างเราและเขาจะเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหมสำหรับใครที่เรียกได้ว่าแอบชอบเพื่อนอยู่หรือว่ามีความรู้สึกที่ดีกับเพื่อนของตัวเองนะคะวันนี้เรามาลองมาเล่น Pick a Card กันดูค่ะว่า ระหว่างเราและเขาเนี่ยจะสามารถเป็นเพื่อนโอ้ไม่ใช่สิระหว่างเราและเขาเนี่ยจะสามารถเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหมจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหนนะคะวันนี้เรามาเล่นกันสำหรับวันนี้ค่ะฝนนะคะจะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดนะคะ4ชุดด้วยกันนะคะให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานคิดถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะแล้วก็ เลือกไพ่ที่โดนใจตัวเองมากที่สุดนะคะเซตที่1 2 3และ4นะคะตั้งจิตและเลือกไพ่กันค่ะ เอาละค่ะเชื่อว่าทุกคนเลือกไพ่กันได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าว่าสำหรับคนเลือกไพ่นะคะในเซตนี้ ความหมายจะเป็นยังไงนะคะสำหรับตัวนี้ฝนขอคนอื่นออกไปก่อน เถิบขึ้นไปข้างบน นะคะ เอาละค่ะสำหรับ เซตนี้นะคะคนที่เลือกชุดนี้นะคะเราและเขาจะเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหม เป็นอย่างไรมั่งไพ่เปิดดูพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ดีมากเลยทุกคนนะคะมีไพ่9เหรียญนะคะ1เหรียญแล้วก็ไพ่เพจนะคะเด็กถือไม้เท้าsorry เด็กถือดาบนะคะเรียกได้ว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่เซตแรกระหว่างคุณนะคะและเพื่อนของคุณคนนั้นมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เป็นได้มากกว่าเพื่อนแน่นอน นะคะคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นนะคะความรู้สึกที่ตรงกันนะคะมีความคิดนะคะทุกอย่างมันไปในแนวทางเดียวกันและสามารถพัฒนาความสัมพันธ์เริ่มต้นจาก1เห็นไหมจาก1เหรียญเป็น9เหรียญนะคะคุณจะได้ใช้นะคะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะความสุขนะคะใช้เวลาร่วมกันนะคะเรียกได้ว่ามีโอกาสพัฒนาเป็นได้มากกว่าเพื่อนนะคะและครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของคุณแล้วที่นะคะจะเป็นโอกาสที่ดีหลายคนอาจจะแอบชอบอยู่ยังไม่บอกคุณลองบอกเขาไปนะคะสื่อสารออกไปไพ่ดาบเนี่ยเหมือนกับการสื่อสารออกไปบอกให้เขาได้รู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขานะคะและรอผลตอบรับกลับมาเชื่อได้แน่นอนว่าโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย มีแน่นอนค่ะ ดีมากเลยนะเซตนี้ สำหรับคนเลือกเซตที่2นะคะเซตที่2มาลุ้นกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างได้อะไรบ้าง อุ๊บ <laughs> เป็นยังไงบ้าง นะคะมี Wheel of Fortune นะคะ5เหรียญนะคะแล้วก็6ดาบ บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเพื่อนของคุณคนนั้นเนี่ย เหมือนเป็นการแอบรักอยู่ฝ่ายเดียวเลย เราชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวเราคอยตามติดเขานะคะเราคอยตามง้อเขาเราคอยแบบ ทำทุกอย่างเพื่อเขานะคะแต่ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณเกินเพื่อนเลยถ้าคุณบอกชอบเขาไปนะคะมันอาจจะต้องเฟลแน่ๆนะคะอาจจะเฟลแน่ๆสุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะห่างกันไปเลยด้วยซ้ำแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังกลับมาเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าอาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่า นิ่งกันไปสักพักหนึ่งต้องทิ้งระยะห่างกันไปสักพักหนึ่งเรียกได้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเพื่อนกันต่อไปเถอะนะคะโอกาสที่จะพัฒนาเป็นมากกว่าเพื่อนเนี่ยน้อยมาก มองแล้วแทบจะ ไม่รู้สึกแบบนั้นกันเลยทีเดียวนะโอ้ ไม่โอเคเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ฝนแนะนำก็คงต้องบอกว่าแอบชอบต่อไปแหละเนาะคนบางคนอาจจะเหมาะกับการเป็นแค่เพื่อนมากกว่าถ้าพัฒนาเป็นอย่างอื่นแล้วหรือว่าพัฒนาเป็นมากกว่าเพื่อนมันอาจจะ ไม่ดีเหมือนตอนที่คบกันเป็นเพื่อนก็ได้นะคะถ้าเป็นเพื่อนดีอยู่แล้วก็ให้เป็นเพื่อนต่อไปก็แล้วกันเนาะ เอาละค่ะสำหรับเซตที่3นี่ลายดอกกุหลาบแบบนี้คุณคิดว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะสำหรับคนเลือกไพ่เซตที่3ว่าเราและเขาจะพัฒนาเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหม ไพ่ที่ได้โอ้นะคะ5เหรียญนะคะคิงถือไม้เท้าและไพ่1ไม้เท้าอูบอกได้เลยว่าสำหรับนะคะคนเลือกไพ่เซตนี้มีโอกาสมากๆที่จะพัฒนานะคะความสัมพันธ์เนี่ย เป็นมากกว่าเพื่อนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องดูดีๆนะ ว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยหมายถึงว่าถ้าคุณ คบกันมันจะเป็นไปได้นานแค่ไหนหรือว่ายาวนานแค่ไหนคือมันดูเป็นได้สักพักหรือว่าสักระยะหนึ่งแต่มันเหมือนกับเพื่อนของคุณคนนั้นนะคะเขาก็ไม่ได้ดูแบบนิ่งเท่าไหร่เขาค่อนข้างมีเสน่ห์มากบางคนเนี่ยอาจจะเจ้าชู้ด้วยซ้ำนะคะมันอาจจะเกิดการหึงหวงเกิดขึ้นอาจจะเกิดความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นได้ นะคะ ตรงนี้ก็ต้องพิจารณากันดู แต่มีโอกาสพัฒนาได้นะคะความสัมพันธ์นี่มันเรียกได้ว่าค่อนข้างลุกโชนไฟ ในตัว ของคุณและเขาโอ้โหเรียกได้ว่าเต็มที่กันเลยทีเดียวนะคะพัฒนาได้แน่ๆนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ทุกคนน่ะในกลุ่มก็อาจจะอิจฉาอุ้ยตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรียกได้ว่าก็พัฒนาเป็นมากกว่าเพื่อนได้มีโอกาสคบกันได้สูง สำหรับเซตสุดท้ายนี้นะคะเซตสุดท้ายนี้เรามาลุ้นกันดูว่า คุณและเขาจะมีโอกาสพัฒนานะคะเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหม โอ้โห นะคะเรียกได้ว่ามันมีความรู้สึกที่เป็นค่อนข้างแบบ emotion มากนะคะความรู้สึกที่ดีต่อกันมากมันเหมือนกับ เป็นการไขกุญแจเป็นการไข หัวใจ นะคะเข้ามานะคะให้ถึงแบบคุณและเขามันสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้มันเหมือนกับคุณกับเขาก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะอยากจะคบอยากจะรู้สึกที่ดีนะคะเขาก็รู้สึกชอบคุณเหมือนกันนะคะคุณก็รู้สึกชอบเขาเหมือนกันมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบ มันยังเป็นได้ทั้งเพื่อนและแฟนฝนบอกแบบนั้นแล้วกันคือถึงแม้ว่าการที่คุณจะคบกันแบบแฟนแล้วมันก็ยังจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นคล้ายๆกับ เรียกได้ว่ายังไง เป็นความสัมพันธ์คล้ายๆกับ เป็นแฟนที่สบายใจเหมือนกับเรายังคบกับเพื่อนอยู่ นะคะ แต่ก็มีความรู้สึกที่มันมากกว่าเพื่อนว่างั้นเถอะนะคะและแม้กระทั่งว่าถ้าคุณคบกันไปแล้วแล้วเลิกกันไปก็ยังสามารถที่จะกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อีกเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าไพ่ดีมาก นะคะก็เหมือนกับคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะคอยช่วยแก้ปัญหาคอยให้กำลังใจกันคอยอยู่เคียงข้างกันอยู่ตลอดนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเพื่อนของคุณคนนั้นนะคะและนี่นะคะเป็นความหมายของไพ่ทั้ง4เซตลองแชร์ให้เพื่อนๆของคุณเล่นกันดูนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างสำหรับใครที่แอบชอบเพื่อนอยู่ก็ลองบอกไปหรือว่าลองคิดดูดีๆกันก่อนว่า มันคุ้มหรือยังนะคะ ที่เราจะก้าวผ่านจากจุดๆนี้ไป คุ้มไหมถ้าคุณคิดว่ามันคุ้มคุณก็ลองดูแต่ถ้าคุณคิดว่ามันไม่คุ้มหรือคุณไม่กล้าพอก็อย่าพึ่งก็ได้ค่ะ และ Pick a Card นี้นะคะสามารถเล่นกลับมาเล่นได้เรื่อยๆนะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ Instagram นะคะ MeStyleHORO นะคะหรือว่าจะ search ดูดวงกับฝนฝอยก็ได้เช่นเดียวกันกับ YouTube และ Facebook สนใจดูดวงส่วนตัวทักมานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ